โห ชีวิตเลิศหรูนะ ได้ผัวฝรั่งก็ต้องไปเคลียร์หนี้สิล้างหนี้สิทำไมต้องมีหนี้ โอ้ยพี่น้องจ๋าอยู่เมืองไทยไม่เคยเป็นหนี้เป็นสินนะคะเมียฝรั่งติดหนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงนะคะเมียฝรั่งที่มาอยู่เมืองนอกแล้วเป็นหนี้นะคะคือหนี้ที่เรามาซื้อบ้านซื้อช่องเนาะวางแผนที่จะสร้างอนาคตกับฝรั่งนี่แหละนะคะผัวฝรั่งไม่รวยเนาะ เราก็ต้องมา เริ่มต้นจากศูนย์ด้วยกันนะคะอย่างยายจ๋ากับสามีเลยเนาะอันนี้หลายๆคนนะคะหลายๆคนที่คิดว่า โห ชีวิตเลิศหรูนะ ได้ผัวฝรั่งก็ต้องไปเคลียร์หนี้สิล้างหนี้สิทำไมต้องมีหนี้ หนี้ชีวิตเนาะหนี้ครอบครัวนะคะยายจ๋ามองว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องสร้างนะคะเราจะต้อง อะไรอ่ะเขาเรียกว่าวางแผนให้กับครอบครัวและลูกๆหลานๆเนาะการที่เรามาอยู่ที่นี่ผัวฝรั่งไม่ได้ร่ำรวยอะไรเนาะยายจ๋าก็ทำงานโอเคเรื่องนี้ยายจ๋ารู้นะคะไม่ได้ทุกข์ใจหรือเอาสิ่งเหล่านี้มาทำให้ เราไม่มีความสุขนะคะเรามีหนี้เนาะนี่คือการซื้อบ้านร่วมกับสามีใช่ไหม ร่วมกับสามีนะคะมันเป็นสิ่งที่เรามาเริ่มต้นจากศูนย์ด้วยกันเนาะมันก็จะเป็นมุมหนึ่งที่อยากให้ทุกๆคนว่าดีสำหรับเรา เพราะเรามีลูกร่วมกันเนาะ ฝ่ายสามีไม่มีลูกมาก่อนนะคะถึงเราจะมีลูกมาด้วยเราก็วางแผนที่จะเอาลูกเราเข้าร่วมได้ มันจะไม่มีคำว่าลูกมึงลูกกูหรือลูกเราลูกเขานะคะคำนี้จะไม่มี ในใจของครอบครัวของยายจ๋าเนาะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะแต่ทีนี้เรามาพูดถึงคนที่ สามีฝรั่งที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็แก่แล้วอ่ะยังไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองอ่ะพอแก่มาพอเห็นเมียทำงานแล้วเก็บเงินได้วางแผนนะคะวางแผนที่จะมีบ้าน นี่สิวางแผนที่จะสร้างหนี้ ตัวเองก็อายุ50 60เข้าไปแล้ว นึกยังไงนะคะตรงนี้ทำให้หญิงไทยเราคิดมากเนาะหลายๆคนก็จะมาปรึกษากันว่าเฮ้ย เขาอยู่มาตั้งนานเขาก็มีลูกใหญ่โตแล้วถ้าวันนี้ถ้าฉันมาซื้อบ้านกับเขาอะส่วนแบ่งอะมันจะไปหาลูกเขาไหมนะคำนี้นะคะเป็นคำที่ถามมาเนาะยายจ๋าอยากบอกว่าแต่ละประเทศนะคะแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันเนาะถ้าพี่น้องคนไหนที่มาวางแผนซื้อบ้านร่วมกันหลังจากที่ เรามาอยู่เรามีงานทำแล้วนะคะแล้วก็เขามีลูกมาก่อนเนี่ยเราควรต้องทำยังไงนะคะเนาะเราควรต้องทำยังไงจุดนี้ยายจ๋าก็ไม่รู้เช่นกันนะคะยายจ๋าก็เอามารวมพร้อมสิ่งที่ยายจ๋าทำและเป็นนะคะแล้วก็เป็นแนวคิดของยายจ๋าเนาะ แต่ส่วนเมียเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเธออยู่มานานนม อยู่มาจนจะปลดเกษียณอยู่ละ ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่พอเห็นเมียทำงาน เก็บเงินได้เยอะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยเนี่ย เขาตั้งใจที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะเอาลูกตัวเองมานะคะ ตอนนี้กำลังเดินเรื่องเลย เดินเรื่องที่จะเอาลูกตัวเรามา แล้วเราก็ไม่เคยเข้าไป สร้างความเดือดร้อนให้สามีเลยนะ วิ่งเต้นเองทุกอย่าง นะ นี่คือความเก่งของคนไทยหญิงไทยเรานะ แต่บางครั้งยายจ๋าอยากบอกว่าให้เขาช่วยได้ก็ดีนะ เพราะวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น เรายังมีสิ่งที่ รักและความดีของเขาเข้ามานะ อย่าเก่งจนเกินไป จริงๆยายจ๋าบอกเลยนะ บางสิ่งบางอย่างที่ยายจ๋าไม่เคยทำยายจ๋าจะไม่จับเลย สิ่งไหนที่ให้เขาทำเพื่อที่เขาจะได้ดูแลเราบ้างเนี่ย ปล่อยเขาไปนะคะ หลายๆคนที่เก่งให้สามีดู สุดท้ายเขาปล่อยทุกอย่างขับรถเป็นไปไหนเองได้ เจ็บป่วยไปหาหมอเองได้ ซื้อยาเองได้ หากับข้าวกินเองได้ เขาไม่ใส่ใจ เขามองว่าเราทำได้ตลอดมา แต่จริงๆแล้วในใจ หญิงไทยหรือว่าเมียนะคะ ก็ต้องการเนาะ ต้องการให้คนที่เรารักดูแลยามเจ็บป่วย ยากอยู่เช่นกันนะคะ อย่างสามียายจ๋าเมื่อก่อนหุงข้าวไม่เป็นเชื่อไหม แต่ก่อนยายจ๋าป่วยใหม่ๆตอนเอาลูกยังไม่ได้เอาลูกมาเนาะยายจ๋านอนร้องไห้มาแล้ว สามีต้มข้าวต้มให้กินไม่เป็น <laughs> ทำอะไรให้เราไม่เป็นเนาะ แต่เราก็ไม่ได้ว่าเสียใจอะไรนะคะ รู้สึกแย่ กับการที่เขาดูแลเราไม่ได้นะคะ หลังๆมาสอนให้สามีหุงข้าว สอนให้สามีต้มไข่ พอได้ช่วยยามเราแย่นะคะ แต่พอเรามีลูกสาวมา ลูกสาวก็โตแล้วเนาะ เขาก็จะเป็นตัวแทนที่ทำให้ยายจ๋านะคะ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างต้องการความเอาใจนะ ไม่ว่าเขาหรือเรา เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำได้ควรให้เขาทำ อย่าเก่งจนเกินไปเพื่อโชว์เขาทุกลูกเรื่องนะคะเนาะเพราะวันหนึ่งเขาปล่อยขึ้นมา มันไม่ใช่ความผิดของเขา นี่ในมุมมองที่ยายจ๋าคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะเนาะมันไม่ใช่ความผิดของเขาอย่าพูดว่าเราไม่ต้องการที่จะให้เขาเอาใจ เป็นไปไม่ได้นะคะเรามีสามีเราอยากให้สามีเอาใจแน่นอนและตัวเขาก็อยากให้เราเอาใจแน่นอนเพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าเราเนาะมายาหญิงเนาะเราต้องใช้นะคะเราต้องใช้นะเพื่อมัดใจแต่เราก็เอาความดีและการดูแลนี่แหละที่มันมัดใจฝรั่งอยู่แล้วนะคะการขยันของเราการอดทนนะคะการรู้จักเก็บหอมรอมริบการรู้จักยอมของเรานะคะทำให้ฝรั่งรักคนไทยนะคะเนาะนั่นก็คือความสุขอย่างหนึ่งของเขาแต่อย่าให้เขาได้ล้ำหน้าเราจนเกินไปถ้าทำได้นะคะ ถ้าทำได้เนาะสิ่งนี้เป็นจุดสำคัญ หลายๆคนที่พูดไม่ได้ ไม่คิดจะพูด ผลสุดท้ายอัดอั้นตันใจ แก้อะไรไม่ได้เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเราพูดได้ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันขอให้ได้พูดใช่ไหมพูดแล้วเคลียร์ในหัวใจ พูดแล้วเรารู้สึกว่าโอเคสิ่งนี้เขาเปลี่ยนไม่ได้เราก็รู้ในจุดนี้แล้วเราจะทำยังไงนะคะอย่าให้แต่เขารู้เรา เราจะต้องเรียนรู้นะนิสัยของเขาให้มาก คือจุดสำคัญนะคะอย่ากลัวที่จะเขาทิ้งนะคะเราจะต้องมีเกียรติและศักดิ์ศรี เพราะเราสู้งานเราทำงานอยู่แล้วนะหลายๆคนจะกลัวมากๆหนึ่งกฎหมายสองปัญหาภาษาหลายๆอย่างนะคะแต่หญิงไทยเราสู้ชีวิตสู้งานทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อลูกของเองไม่ได้หวังที่จะมานั่งให้สามีเลี้ยงอันนี้จุดที่ ยายจ๋าเอามาพูดก็คือเรื่องของเพื่อนที่รู้สึกว่าสามีมาวางแผนนะคะวางแผนที่คุยกับเมียเนาะว่าเมียทำงานประจำเต็มเวลาละโอเคเห็นเมียเก็บเงินได้เยอะตัวเองที่อยู่มานานจนชีวิตจนป่านนี้ไม่เคยเก็บเงินแค่ใช้อยู่อย่างมีความสุขไปวันๆไม่เคยเก็บอะไรให้กับใครแต่พอมาเห็นเมียมีเงินทองแล้ว วางแผนที่รักเราแก่เฒ่าฉันอยากมีบ้านเราเปิดบัญชีร่วมกันไหม นี่แนวคิดของฝรั่งแก่นะ แล้วทีเนี้ยฝ่ายคนไทยเรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเขาก็ย้อนถามไปทำไมถึงคิดอยากจะมีบ้านตอนเนี้ย เขาก็รู้สึกแย่เหมือนกันเพราะสิ่งที่เขาทำและเก็บ อย่าลืมว่าคนไทยเรามีภาระหน้าที่ครอบครัวลูกๆทางเมืองไทยและช่วงนี้ก็กำลังจะวางแผนเอาคนเล็กมาอยู่ด้วยเนาะคนโตที่ โตแล้วที่ว่าเกิน18ยากที่จะตามแม่มาถึง จะมาเที่ยวก็โอเคนะคะแต่ว่าจะเอามาอยู่เนี่ยมันอาจจะยากมากขึ้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะการเอาเด็กเล็กๆตามมาเหมือนยายจ๋าเอาลูกสาวตามมาเนี่ยมันง่ายนะลูกตามแม่สำหรับของยายจ๋าเนี่ยยายจ๋ามองว่าง่ายนะคะแต่เด็กอายุ15หรือ18ขึ้นไปเนี่ยยายจ๋าหลายๆท่านเลยพี่หลายๆท่านมาแบ่งแชร์มันยากขึ้นนะคะนี่คือจุดสำคัญคนไทยเรามีพ่อแม่มีครอบครัวเราทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวเรามีสามีที่นี่เพื่อเป็นรากฐานป้องกันตัวเราดูแลตัวเรานะคะทีนี้ความคิดนี้มันทำให้แกรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าซื้อบ้านลูกเขามีอยู่ก่อนมันจะเกิดปัญหาอะไรไหม นะคะจุดนี้ยายจ๋าตอบไม่ได้จริงๆเนาะเพราะเขามีลูกมาก่อนแต่ส่วนแบ่งอะส่วนของพ่อยังไงเขาก็มีอยู่แล้วแต่ถ้ามาเริ่มต้นซื้อด้วยกันแบบเนี้ย เราต้องทำยังไงนะคะเพื่อนหลายๆคนบอกว่าให้สามีทำพินัยกรรม แล้วเขาจะยอมไหมเพราะสิ่งนี้เพื่อนยายจ๋าก็ยังไม่กล้าที่จะถามสามีนะคะยังไม่กล้าที่จะพูดว่า ถ้าซื้อบ้านร่วมกัน ตอนเนี้ย เธอเห็นเงินฉันเยอะเธอไม่เคยเก็บมาก่อนแต่ปัจจุบันเธออยากมีบ้านอันนี้คือคำพูดของยายจ๋าเองนะคะ ถ้าเรามาวางแผนแล้วเธอทำพินัยกรรมให้อันนี้มันก็น่าจะดีมากๆนะคะอันนี้ความคิดและคำพูดของยายจ๋าเองนะคะเนาะถ้าพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะคะแต่ละประเทศไม่เหมือนกันตรงนี้ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะยายจ๋าก็เอามาเล่าสู่กันฟังในแนวคิดเมียฝรั่งที่เจอปัญหาเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเฮ้ยทำไมฉันจะต้องมามีหนี้ยามเธอแก่ถ้าเธอตายไป มันจะไปยังไงอะไรอย่างนี้นะคะเพราะตัวยายจ๋าก็มามีหนี้เหมือนกันเนาะ นี่ซื้อบ้านกับสามีนะเป็นลายเซ็นที่ต้องรับผิดชอบแต่สามียายจ๋าทำประกันหลังจากที่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขายายจ๋าไม่ต้องรับผิดชอบจ่ายค่าบ้านจำนวนนี้ เขาทำประกันไว้นะคะว่า ลูกและเมียไม่ต้องรับผิดชอบตรงนี้แต่รายประกันตัวนี้ก็คือจ่ายสูงเป็นรายปีนะคะอันนี้ของ ยายจ๋าเองนะคะเนาะยายจ๋าก็พูดได้แค่สิ่งที่ยายจ๋ารู้นะผิดตุกตรงไหนก็ขออภัยยายจ๋าคิดว่าแต่ละเคสเนาะแต่ละการวางแผนมันไม่เหมือนกันนะคะเพียงแค่มาเล่าสู่กันฟังเนาะมาคิดและมาส่งต่อในแบบที่เรารู้สึกว่ากลัว อย่างเพื่อนยายจ๋าที่เล่าสู่กันฟังคือกลัวเขาเอาเปรียบ เราจะได้เปรียบเขาขนาดไหนเริ่มต้นด้วยกันเราจะได้ 100% ไหมในส่วนนี้นะคะ แล้วสามีก็แก่แล้ว อยู่วันดีคืนดีนั่งมองเงินเราแล้วเอาสิ่งนี้มาเริ่มต้นจริงๆแล้วตัวเขาก็รู้สึกดีนะคะรู้สึกดีว่ามันก็ดีนะถ้าลูกเรามาก็จะได้มีบ้านเป็นของตัวเองใช่ไหมแต่ทีนี้ความกลัวอยู่ในหัวใจถ้าลงวางแผนอะไรเข้าไปแล้ว ถ้าวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น มันจะมียังไงมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเพื่อนยายจ๋าเขาก็ ดูหลายๆเคสเนาะอยู่ใน YouTube เช่นกันนะฟังหลายๆเรื่องราวมันก็เลยเป็นสิ่งที่มาจูนใจและสุดคิดและก็ถามเพื่อนๆพี่ๆในการวางแผนที่จะเดินหน้าต่อไปเพราะอย่าลืมว่าบางครั้งนะคะบางครั้งการที่เราจะแข็งกับสามีเนี่ยที่เรายังไม่เคยทะเลาะกันเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับครอบครัวเรานะคะแล้วก็อีกอย่างนึงเป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนยายจ๋าพูดว่า ลูกเขาก็ไม่ใช่ว่าชอบเราเท่าไหร่ ถึงเขาจะโตไปแล้วนะเขาไม่ได้มายุ่งก็จริงๆนะก็จริงนะคะแต่เขาก็เข้ากับตัวแกไม่ได้แต่โชคดีตรงที่ว่า เขาโตแล้วไม่จำเป็นจะต้องมาให้เลี้ยงคนละ2 อาทิตย์เพื่อนยายจ๋าบอกอย่างนี้นะคะไม่จำเป็นต้องมาแต่ว่าบางครั้งบางคราวก็จะมีนัดเวลามากินข้าวเนาะเพราะเขาก็โตเกิน18ไปแล้วนะคะโตหมดแล้วเนาะเขาก็จะนัดเวลามากินข้าวแต่สายตาที่เพื่อนยายจ๋าเห็นนะคะเขาไม่ได้ชอบเราเลย เขาไม่ได้ชอบเราเลย มันไม่มีเวลาที่เรียนรู้นะคะไม่มีเวลาที่มาเจอกันมากมายแต่ในมุมมองของเขาและคำพูดของเขาไม่ได้เก่งและไม่ได้ชอบเราเลยและสามีเขาก็ไม่ได้แคร์อะไรเหตุผลว่าแค่มาครั้งสองครั้ง แค่นานๆเจอกันกินข้าวร่วมกัน สังสรรค์ร่วมกันประสาพ่อแม่นะคะเขาก็มาเพื่อพ่อของเขาเนาะนี่เป็นจุดสำคัญนะคะเคสนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะการวางแผนชีวิตของเราเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ทีนี้แนวนี้มันเป็นแนวทางที่สามีวางแผนมา ว่าจะก่อร่างสร้างตัว ยามแก่เฒ่ากับเรา แต่คนไทยเรากลัว ว่าถ้าวางแผนหรือปลูกสร้างทำอะไรลงไปร่วมกันแล้ว ปัญหา สมบัติ แม่เลี้ยงลูกเลี้ยง จะแบ่งกันยังไงจะเป็นเปอร์เซ็นต์ยังไงอันนี้นะคะที่เรามาเล่าสู่กันฟังเนาะแต่จริงๆแล้วมันเป็นความกลัวที่ควรระวังนะคะหลายๆคนบอกว่าอาจจะคิดมากไปเป้า เธอน่ะคิดมากไปเป้า มันก็ต้องคิดนะมันต้องคิดจริงๆ เพราะเราอ่ะส่วนมากคนที่ทำงานจะรู้กฎหมาย เรามีสิทธิมี ประกันสังคมเรามี สวัสดิการที่ดูแลเราโดยที่ไม่เกี่ยวกับสามีเลยนะคะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นคนที่ทำงานเนี่ยยังไงก็ยืนหยัดได้กับตัวเองแล้วสิ่งวันนี้ก็พร้อมที่จะเอาลูกมาโดยที่เราทำเองทุกๆอย่าง วางแผนเองโอเคมันก็มีการปรึกษาสามีนะเพราะยังไงก็ต้องมีลายเซ็นของสามีช่วยแต่เรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้ห่วงที่จะให้สามีมาช่วยเลยดูซิใจเด็ดขนาดไหน ใจเด็ดขนาดไหนนะคะเพราะว่าเราพร้อม นี่แหละคือหัวใจคนไทยการช่วยเหลือครอบครัวการปลุกรากสร้างฐานไปด้วยกันอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการแต่ คิดและคำนวณมองถึงสิ่งที่เราเสียตรงนี้มันก็เป็นสิ่งดีนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้ถ้าใครรู้เนาะการวางแผนหรือการซื้อบ้านหรือการที่เราจะทำอะไรสักอย่างตอนที่สามีเฒ่าแล้วแก่แล้วแบบเนี้ย นะคะถ้าใครเจอเคสนี้ก็ฝากคอมเมนต์หรือมาต่อเติมเนาะ ให้ยายจ๋าด้วยนะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนยายจ๋าได้เข้าใจเนาะได้สบายใจในสิ่งนี้นะคะขอฝากพี่ๆน้องๆทุกคนออกความคิดเห็นนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยียมอีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ